อย่างที่บอกมาแหละแรงไม่พอหรอกมันไม่จบที่ เอช ดี ผมบอกแล้วว่าถ้าจะแต่งก็อย่างที่บอกแล้วมาไม่จบตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่เลยนะจัดเต็มที่ชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะนี่ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะฝากระเป๋าจัดเบสแบบหนักๆเอาว่า stage สองมา stage สามมาอ้าวมาลองดูกันเดี๋ยวผมขอฝากคลิปผลงานชุดนี้ไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะครับโอเคนะผมสำนักคนสองล้อแซ่ไหลเหมือนเดิมนะโอเคก็ตามคิวนะใจเย็นๆได้ทุกคันได้ทุกเจ้า <laughs> โอเคนะ S เอส จี วันนี้นะปียี่สิบอ่าแดงเชอรี่แดงเชอรี่มาโอเคต่อเลยต่อจากอ่าอิเล็กต้าปียี่สิบเหมือนกันนะอย่างที่บอกมาแหละแรงไม่พอหรอกมันไม่จบที่ เอช ดี ผมบอกแล้วว่าถ้าจะแต่งคู่เรื่องความบันเทิงทุกสิ่งทุกอย่างของแต่งมีทั้งแบรนด์และไม่แบรนด์ท่านอยากได้อะไรบอกเรานะเดี๋ยวจัดให้ก็โอเคนะขอขอบคุณพี่ไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหลได้ดูแลนะก็มาโอเคเห็นไหมนี่สปอตไลท์อย่างสวยเลยนะแล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี แอล อี ดี คือตัวนี้มันจะกินไฟน้อยและก็ให้ความสว่างได้เยอะมันจะผิดจากเดิมๆเดิมๆที่เป็นพวกไฮโดรเจนไฮโดรเจนจะกินไฟเยอะแล้วความสว่างก็จะเบาลงไปก็อย่างที่บอกแล้วมาไม่จบตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่เลยนะจัดเต็มที่จะมีชุดเครื่องเสียงนะอย่างที่บอกแล้วชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะนี่ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะฝากระเป๋าเรียบร้อยนะสีอะไรเสร็จหมดแล้วสีเสร็จแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องสีอ่าบางพี่ท่านใดที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วสีเนี่ยมันจะโอเคไหมเหมือนไม่เหมือนอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรผมรับประกันนะผมทำมาเนี่ยรับรองว่าเนียนรับรองว่าจบก็โอเคเดี๋ยววันเนี้ย จะจัดเครื่องเสียงชุดใหญ่นะจัดเครื่องเสียงชุดใหญ่เดี๋ยวเรามาชมกันว่าผมจะจัดอะไรบ้างนะโน่นเตรียมไว้แล้วทัวร์แพ็คเดี๋ยวผมจะใส่ sub box ของ Kenwood สิบนิ้วสองลูกเลยจัดเบสแบบหนักๆเอาว่า stage สองมา stage สามมาอ้าวมาลองดูกันของผมไม่มีแบบ stage อ่ะผมจัดชุดเดียวรวดเลยนะเดี๋ยวผมขอฝากคลิปผลงานชุดนี้ไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
When you are
อ่ะมาใกล้ๆเลยมาโอเค กว่าจะจบได้ เอส จี สองพันยี่สิบ นะครับไลฟ์เลยข้างถนนวันนี้นะเอาเลยนะนี่เสียงผมบอกแล้ว เอส ดี อ่ะมันไม่ใช่แค่ทรงพลังมันต้องบันเทิงด้วยต้องให้สุดทุกอย่างนะครับมาโอเคขอขอบคุณนะที่ไว้วางใจสำนักคนสองล้อแซ่ไหลนี่ชุดใหญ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 ่นะชุดใหญ่ นี่ชุดใหญ่ มา โอเคนะตามนั้นเดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ดูนะ ผมบอกแล้วนะคือเบสแน่นๆนะผมบอกเบสแน่นๆนี่กลางแจ้งนะเบสแน่นๆแล้วก็เสียงคมชัดนะไม่ต้องกลัวว่าเบสไม่หนักอ่ะจับเต็มๆทุกทุกเคส โอเคนะผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะสำหรับ เอส จี สองพันยี่สิบ และชาว เอส ดี ทั้งหลายถ้าสนใจความบันเทิงหรือจะตกแต่งทุกอย่างให้นึกถึงสำนักคนสองล้อแซ่ไหลครับผมขอขอบคุณครับ
Walk on through a red parade and refuse to make amends.
It cuts deep through our ground and makes us forget all common sense. Don't speak as I try to leave, 'cause we both know what we'll choose. If you pull, then I push.